ทำมาม่าลอยฟ้าตาม TikTok มีวิธีทำยังไง เราไปดูกันเลย ค่ะวันนี้เราก็มาทำเมนูตาม TikTok นะคะ ทุกคนเรามีงบ สี่สิบ นะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเมนูอะไร รอติดตามกันนะ อ่า แล้วก็ซื้อมาม่าเลยจ้าสี่ห่อนะ เผื่อไม่พอกินเยอะอ่ะว้าวสี่ห่อเลย พอเราซื้อเสร็จนะคะ เราก็จะกลับบ้านไปทำกัน ค่ะ พอเรามาถึงบ้านเราก็ต้มน้ำให้เดือดเลยนะ มีแอบต้มไข่ด้วยแล้วก็ต้มมาม่าเลยนะคะ ให้มันแบบว่าสุกพอดีนะทุกคน เดือดอุ้ยสีสดใสอะ
ปุ้ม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 
พอเราต้มเสร็จนะคะ เราก็มาพักไว้นะคะ ให้มาม่าเย็นก่อนนะคะมันเย็นแล้วนะ
พอ
เราก็มาตั้งน้ำมันให้เดือดแบบว่าเดือดมากๆ แบบว่าร้อนจีเลยนะ เราก็จะใส่มาม่าลงไปนะคะ โดยที่เราเนี่ยจะใช้ตะเกียบคีบนะ จะบอกว่าขั้นตอนนี้ร้อนมากแม่ โอ้โห ร้อนจริงๆ เราก็จะทำไปเรื่อยๆให้มาม่าเนี่ยเซ็ตตัวหรือว่าแข็งตัวนั่นเองค่ะ
อย่าหาทำ
เสร็จแล้วค่ะทุกคน น่าทานไหม โอ้โห เราทำทั้งสามอันมือแทบพองมาก โอ้โห ไม่พอจ้า เราแอบไปตำส้มตำใส่ไม่พอ เติมไข่ยางมะตูมไปด้วยเป็นไงล่ะ อุ๊ย น่ากินน่า อ่ะ สุ่มกันให้ดูชัดๆเลยว่าน่ากินขนาดไหน โอ้โห คนทำก็สวยอะนะ อ่ะ อีกรอบให้ชมบรรยากาศด้วย อุ๊ย It's very ดูสิจัดจานสวยงาม
perfect มากเลยอะ
ความคิดสร้างสรรค์คือหนึ่งร้อยค่ะ จะบอกว่ามาม่าอ้ามกรอบมากทุกคน คือมันอร่อยอะ คือชอบมากเลยไข่คือแบบเยิ้ม อุ๊ย อร่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ เจอกันคลิปหน้า ไม่รู้ว่าทำอะไรอีก